สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม อยู่ภายใต้การบริหารงานของ นายทวีสิทธิ์ มั่นจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม นายเดชาการรำ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายเสถียร พโยธร รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และนางสาวสุภาวดี ขุมทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา วิสัยทัศน์ สร้างคนดีมีความสุขสู่องค์กรคุณภาพตามหลักธรรมาภิบาล ค่านิยมองค์กร องค์กรดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม มี ยี่สิบสี่ เครือข่าย จำนวน สองร้อยสามสิบสาม โรงเรียน ดังนี้ อำเภอปราสาท มี แปด เครือข่าย จำนวน เจ็ดสิบห้า โรงเรียน อำเภอสังขะ มี หก เครือข่าย จำนวน หกสิบสี่ โรงเรียน อำเภอกาบเชิง มี สาม เครือข่าย จำนวน ยี่สิบแปด โรงเรียน อำเภอบัวเชษฐ์ มี สอง เครือข่าย จำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียน อำเภอศรีณรงค์ มี สาม เครือข่าย จำนวน ยี่สิบเจ็ด โรงเรียน และอำเภอพนมดงรัก มี สอง เครือข่าย จำนวน สิบเจ็ด โรงเรียน
สวัสดีค่ะ พนิพาทัศมัยค่ะ ชื่อเล่นน้องอุ้มนะคะ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานค่ะ
สวัสดีค่ะ กนกพร วงศ์วิลาวัลย์ค่ะ เจนนี่ค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการค่ะ
สวัสดีค่ะ สิรินดวงคำน้อย ปิ๊กค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้งสามคนจะพามารู้จักกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามค่ะ ขณะนี้อยู่ที่อาคารร่มโพค่ะ เป็นอาคารข้างหน้าของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามค่ะ มีทั้งหมด ห้า กลุ่ม สาม ห้องประชุมค่ะ ประกอบไปด้วย
โดยชั้นสองนะคะจะประกอบไปด้วยห้องผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามค่ะ ห้องประชุมตามเหมือนโต๊ดแล้วก็ห้องประชุมตามเหมือนทมและกลุ่มนโยบายและแผนค่ะ
ส่วนชั้นหนึ่งประกอบไปด้วยห้องประชุมเบญจลักษ์ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และกลุ่ม ไอ ซี ที ค่ะ
ขณะนี้เราอยู่ที่อาคารร่มโพชั้นสอง เป็นอาคารข้างหน้าของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามค่ะ และขณะนี้อยู่ที่ห้องท่านผู้อำนวยการนะคะ เป็นห้องปฏิบัติราชการของนายทวีสิทธิ์มั่นจิต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามค่ะ และจะมีคุณบุญเจริญบุญเชิดค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเลขานุการคอยให้บริการผู้บริหารครูและบุคลากรค่ะ และห้องถัดไปนะคะ คือห้องประชุมตาเหมือนตูดค่ะ เป็นห้องประชุมขนาดเล็กที่ใช้สำหรับการประชุมไม่เกิน สิบห้า คนค่ะ และห้องถัดมานะคะ ห้องประชุมตาเมือนทมค่ะ เป็นห้องประชุมขนาดกลางนะคะ ใช้สำหรับการประชุมไม่เกิน สี่สิบ ที่นั่งค่ะ
และนี่คือห้องปฏิบัติงานของกลุ่มนโยบายและแผนค่ะ ต่อไปจะพาไปทำความรู้จักกับผู้อำนวยการกลุ่มค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นงรักบึ้งชัยภูมินะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนค่ะ สำหรับกลุ่มนโยบายและแผนนะคะ ประกอบด้วยกลุ่มงานดังนี้ค่ะ กลุ่มงานธุรการให้บริการด้านงานสารบรรณและการประสานงานด้านต่างๆ กลุ่มงานนโยบายและแผน งานวิเคราะห์และพัฒนานโยบายทางการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มงานวิเคราะห์งบประมาณ มีการจัดตั้งและเสนอของงบประมาณ รวมถึงการจัดสรรงบประมาณทุกประเภท และกลุ่มงานติดตามประเมินผลและรายงานผล ติดตามและรายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและกฎระเบียบต่างๆ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาค่ะ โดยมีนางสาวทัศนีเครือแก้วเป็นผู้อำนวยการกลุ่มค่ะ ค่ะ โดยงานแรกนะคะ เป็นงานคุณภาพการจัดการศึกษาค่ะ จะเป็นการคัดเลือกนักเรียนและสถานศึกษาเพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทานค่ะ เป็นงานรับนักเรียน เกณฑ์เด็กเข้าเรียน แล้วก็การแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดซื้อปพ การจัดเก็บรายงานผู้สำเร็จการศึกษา การแก้ไขปัญหาเด็กตกหล่นค่ะ สองนะคะจะเป็นงานกิจการพิเศษค่ะ จะเป็นระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาสีขาว การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ เป็นเรื่องทุนการศึกษา กองทุนช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็การส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และก็นักจิตวิทยาโรงเรียนประจำเขตค่ะค่ะและงานสุดท้ายนะคะ เป็นงานกิจการนักเรียนค่ะ จะเป็นกิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาด การทัศนศึกษา การส่งนักเรียนไปศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ สกร งานอนามัย และงานโครงการอาหารกลางวันค่ะ
ขณะนี้อยู่ที่กลุ่มบริหารงานบุคคล โดยมีนายพงษ์พิทักษ์สหชาติ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ โดยมีหน้าที่รับผิดชอบดังนี้ค่ะ สรรหาและบรรจุแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การสอบคัดเลือกแข่งขันเพื่อบรรจุข้าราชการครูผู้ช่วยค่ะ การย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การประเมินและเลื่อนวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ทะเบียนประวัติข้าราชการ งานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ งานบริหารจัดการข้อมูลภาครัฐ การจัดทำบัตรข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การทำหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ
และนี่คือห้องปฏิบัติงานของกลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยมีนางนิชาภัทร พงาตุนัท ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่ม โดยกลุ่ม ไอ ซี ที ดำเนินงานด้านการติดตั้ง ดูแล บำรุงรักษา รวมถึงพัฒนาปรับปรุงระบบข้อมูลสารสนเทศ สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะ และนี่คือห้องประชุมเบญจลักษ์นะคะ อยู่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารร่มโพธิ์เชิญชมด้านในค่ะ โดยห้องประชุมเบญจลักษ์นะคะ เป็นห้องประชุมขนาดเล็ก สามารถบรรจุผู้คนได้ประมาณ สิบ คนนะคะ โดยในห้องนี้นะคะยังมีศูนย์บริการ ไอ ซี ที ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ด้วยค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีนางสุวรรณีปูเกียรติปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่ม โดยกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาดำเนินการด้านการฝึกอบรมพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพการปฏิบัติงาน ส่งเสริมสนับสนุนและยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงดำเนินการเกี่ยวกับการลาศึกษาต่อการฝึกอบรม การปฏิบัติงานการวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
ค่ะขณะนี้เราอยู่ที่อาคารร่มไทรนะคะ มีทั้งหมด สาม กลุ่มและ หนึ่ง หน่วยค่ะ ประกอบไปด้วย
ค่ะ และชั้นหนึ่งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกลุ่มอำนวยการค่ะ หน่วยตรวจสอบภายใน และกลุ่มงานบริหารการเงินและสินทรัพย์ค่ะ
ส่วนชั้นสองค่ะ เป็นกลุ่มนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และมีห้องประชุมภูมิปน
ขณะนี้อยู่ที่กลุ่มอำนวยการค่ะ โดยมีนายวิรวัฒน์พรหมบุตร ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการค่ะ งานที่ให้บริการผู้บริหารครูและบุคลากรมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มงานสารบัญประกอบไปด้วย งานรับส่งหนังสือราชการ การจัดทำหนังสือราชการ สอง กลุ่มงานช่วยอำนวยการประกอบไปด้วย งานเลขานุการผู้บริหาร งานประชุมภายใน สาม กลุ่มงานอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมประกอบไปด้วย งานปรับปรุงและพัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม งานบริการอาคารสถานที่ งานรักษาความปลอดภัย สี่ กลุ่มงานยานพาหนะ ห้า กลุ่มงานการจัดระบบบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม หก กลุ่มงานประสานงาน เจ็ด กลุ่มงานเลือกและสรรหากรรมการและอนุกรรมการประกอบไปด้วย งานสรรหาคณะกรรมการเขต การเลือกตั้งและสรรหาคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรเขตพื้นที่การศึกษา ในอกคสเขต งานเลือกตั้งผู้แทนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในกคศ แปด กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ เก้า กลุ่มงานสวัสดิการสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา การออกหนังสือรับรองสิทธิธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ขณะนี้อยู่ที่กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์นะคะ โดยมีนางวรรณาคำบุญทิติสกุล เป็นผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ค่ะ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ มีงานที่ให้บริการผู้บริหารครูและบุคลากรดังนี้ค่ะ งานจัดซื้อจัดจ้าง งบดำเนินงาน งบลงทุน งบเงินอุดหนุน งานทำเงินเดือน ค่าจ้างประจำ เงินวิทยาฐานะ ค่าตอบแทน การจัดทำเงินบำเหน็จบำนาญ ข้าราชการบำนาญ การเบิกจ่ายเงินสวัสดิการ ข้าราชการ ค่ารักษาพยาบาล ค่าการศึกษาบุตร ค่าเช่าบ้าน การเบิกจ่ายเงินงบประมาณที่ได้รับจัดสรร และเบิกจ่ายเงินประกันสัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน่วยตรวจสอบภายในนะคะ โดยหน่วยตรวจสอบภายในนะคะ เราก็จะมีหน้าที่ตรวจเขตตรวจโรงเรียน ด้านการเงิน บัญชีพัสดุ การใช้จ่ายงบประมาณต่างๆ ค่ะ และเรายังมีหน้าที่ในการให้คำปรึกษาให้ข้อเสนอแนะต่างๆ ในด้านการเงินบัญชีพัสดุ และก็การใช้จ่ายงบประมาณ รวมถึงการติดตามตามข้อเสนอแนะของหน่วยตรวจสอบภายในด้วยค่ะ ค่ะ โดยหน่วยตรวจสอบภายในนะคะ ก็ประกอบไปด้วยบุคลากรดังนี้ค่ะ ก็คือนางสาวกาญจนาใบภูทอง เป็นผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายในค่ะ และนายพิทยาดวงงาม เป็นเจ้าพนักงานการเงินและบัญชีอาวุโส และดิฉันนางสาวกนกพรวงศ์วิลาวัน นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาค่ะ โดยมีนางสาววริษาดวงใจเป็นผู้อำนวยการกลุ่มค่ะ ค่ะ โดยจะประกอบไปด้วย หก กลุ่มงานดังนี้ค่ะ หนึ่งค่ะ เป็นกลุ่มงานพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระบวนการจัดการเรียนรู้ค่ะ ประกอบไปด้วยงานส่งเสริมพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย งานส่งเสริมพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน และงานศึกษาค้นคว้าวิจัยการพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ค่ะ สอง กลุ่มงานวัดและประเมินผลผลการศึกษา ประกอบไปด้วยงานส่งเสริมการวัดและประเมินผลการศึกษา งานส่งเสริมการพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลการศึกษา งานติดตามตรวจสอบและประเมินผล และการจัดการประเมินผลการศึกษา และงานทดสอบทางการศึกษา สาม กลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ประกอบไปด้วยงานส่งเสริมพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา และงานศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะ สี่ กลุ่มงานนิเทศติดตามและประเมินผลระบบบริหารและการจัดการศึกษา ประกอบไปด้วยงานส่งเสริมและพัฒนาระบบการนิเทศ และการจัดกระบวนการเรียนรู้ งานส่งเสริมการสนับสนุนเครือข่ายและการนิเทศของเขตพื้นที่การศึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและชุมชน งานนิเทศติดตามตรวจสอบและประเมินผลบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และงานศึกษาค้นคว้าวิเคราะห์วิจัย การพัฒนาระบบบริหารและการจัดการศึกษา ห้า กลุ่มงานส่งเสริมพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา ประกอบไปด้วยงานส่งเสริมการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา งานตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา และงานส่งเสริมและประสานงานประกันคุณภาพภายในและนอกสถานศึกษา หก นะคะ เป็นกลุ่มงานเลขานุการและคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา จะประกอบไปด้วยงานพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศ และงานวางแผนการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาค่ะ
และนี่คือห้องประชุมภูมิโปนค่ะ เป็นห้องประชุมขนาดกลาง สามารถบรรจุผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง สามสิบ คน ซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น สอง อาคารร่มไทรค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กลุ่มกฎหมายและคดีค่ะ โดยมีนายนครเจือจันทร์นะคะ นิติกรชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มค่ะ โดยกลุ่มกฎหมายและคดีจะมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาการมีวินัยและการรักษาวินัย การสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียน การร้องทุกข์ การอุทธรณ์ งานนิติกรรมและสัญญาต่างๆ ของสำนักงานเขตค่ะ